แตะไหล่กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่ ชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัว เก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองน่ารักจริงๆมือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆอ่ะเด็กๆคะวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่สองนะคะ วันนี้เราก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยให้เด็กๆได้ทำกันนะคะไหนใครอยากมาโรงเรียนยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ
Up.
ยืนเฉย
And up, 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 up.
โชคชัย
And touch your head. Good. Shoulder. Knees. Toes.
ยังไม่ไปฉี่
Eye, eye.
อ๋อคนนี้ยังคนนี้
Big.
โอเค
Small. Okay, go. Slow. Slowly. And fast. Go fast, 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 fast. Okay, we. <laughs> Yes.
เต้นเต้นเต้นเอาไม่ไม่ไม่
เจอกัน ตอนเช้า พวกเราส่งยิ้มให้กัน สวัสดีสารสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญ ควรนึกถึง น้องไหว้พี่ พี่รับไหว้ สายใย ติดตราตรึง เจอครู ควรคำนึง ให้ความเคารพและรู้คุณค่า
เพราะว่าเด็กโรงเรียนโชคชัย ใจใจ ยึดมั่นและศรัทธา มารยาเกิดล้ำคุณค่า พวกเรามาทำตามวิถีไทย
เตรียมมาให้เป็นกระติกตอนเช้าเด็กๆดื่มเลยค่ะนี่เห็นไหมมีเลขบอกด้วย ห้าร้อยซีซีต้องดื่มเลยสักหนึ่งร้อยซี ซีดื่มให้ถึง สี่ร้อยซีซี ดื่มนิดนึง ตอนทานข้าวขึ้นมาดื่มอีกนิดนึง ตอนก่อนจะกลับบ้านดื่มอีกนิดนึง เด็กๆต้องดื่มน้ำเพราะว่าน้ำมีประโยชน์ไหมคะ มีดื่ม
เพื่อนหันหน้ามา ไปไหนมาครับ
ไปกำแพงเพชรมาครับ
หันหน้าไปหาเพื่อนไปกำแพงเพชรไปทำอะไรครับ เล่าให้เพื่อนฟังเลย ฮะ ไปทำอะไรนะ ไปเล่นสกูตเตอร์ โอ้โห สนุกไหมครับ ไปกับใครบ้างครับ ไปทะเลที่ไหนครับ ที่ไหน ทะเลที่ไหนครับ ที่อะไรนะ ที่ไหนนะ ที่พ่อพ่อแก่ โอ้โห เจอปลาหมึกยักษ์ไหมครับ มีปลาหมึกยักษ์ไหม มีอะไรบ้างที่ทะเลครับ โอ้มีปลา มีอะไรอีก ปลาอะไร ปลาอะไรครับ ปลาดุกแป้งอยู่เนี่ยไม่หยุดเนี่ย อ้าวทำอะไรครับ หนูไปทำอะไรมาเล่าให้เพื่อนฟังเร็ว เล่าเลย ไปสวนสยาม โอ้โห ใครเคยไปบ้างสวนสยาม อ่ะมีอะไรบ้าง ไปเจออะไรบ้าง เจออะไรบ้างที่สวนสยาม ไปสวนน้ำสนุก โอ้โห สนุกไหมครับ มีบ้านลมด้วย มีอะไรอีกครับ
มีแค่นี้แหละ
โอเคที่ไหนอย่างไรเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าให้เพื่อนฟังเลยหันหน้าไปหาเพื่อน เอาเดโมต้องฟังเพื่อนนะ เอาเราเลย ไปทำอะไร ไปบิ๊กซี ไปซื้ออะไรครับบิ๊กซีหันหน้าไปหาเพื่อนไปบิ๊กซี เจออะไรครับ เจออะไรครับ ไปซื้ออะไรที่บิ๊กซี ไป ไปฮาร์เบอร์แลนด์ โอ้ มีอะไรบ้างที่ฮาร์เบอร์แลนด์เพื่อนฟังสิ มีของเล่นอะไรบ้างคะ มีของเล่นอะไรบ้างเลย เพื่อนไม่รู้เนี่ย อะไรนะ มี
Hey everybody, let's do the tootie ta.
เก้าปีที่แล้ว
Tootie ta, tootie ta, thumbs up. ไม่ต้องอายฝึกไว้ทุกๆวัน ยิ้มไหวทักทายสวัสดี
ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ควบคู่คุณธรรม มารยาท
Today also is about food.
We hope you enjoy the show. อะไรนะ What food do you like? อ่าน้องต้องตอบว่า I like apple เก่งมากอ่ะแล้วก็เดี๋ยวน้องของน้องเป็น apple around อ่าน้องต้องถือไมค์อ่ะเปิดไม่เจอยกมือนะคะ เดี๋ยวไปหาอ่ะใครยังไม่ได้ดินสอไหมคะใครยังไม่ได้ดินสอไหมคะพรเปิด Google หน้าการบ้านเลยเหรอ ให้นักเรียนระบายสีภาพดูหน้านี้ก่อนนะลูกดูหน้านี้ก่อน ตามที่กำหนด
ตามที่กำหนด
หรือภาพที่เป็นคำตอบ
ระบายระบายสีให้นักเรียนนะคะ ระบายสีภาพที่กำหนด
ดออำดำดออำดำปออาตาปออะฮะ
วาดวาดหนวดด้วยนะ Teacher
Very good job. Good job.
Teacher นะคะเอ่อรอ
Oh, very good.
เออ what color Kiwa? Oh, are you ready? Ah, let's go number one. Color red. Ah, look, teacher mommy.
อ่ะมอง teacher นะ
Color.
มอง teacher นะ
Only one, okay? Ah, left.
ข้างบนเลยบนสุดเลย ข้างบนสุดเลย สีแดง color red มิลินวางดีๆ วางแล้วค่อยๆระบาย
Teacher mommy, color number two. No, only number one. Ah, very good color for teacher, beautiful.
ดูวิวค่ะเขาสวยเจ้าค่ะอ่ะลอง
Here. Uh, yeah, you can. Clouds are white.
Are white.
Clouds are white.
ดังๆดัง
Clouds. Sit down. So I have to make it easy. Easy. Very good. Can you say this? Can you say?
A book ใช่ไหม
Yes. Can you say? It's.
Give up.
Shop. Okay.
จำได้ไหมคะ
No.
อ่ะตอบเสียงดังๆนะ
Would you like to be the farmer? Anybody else? Who else was holding the arms? Let's go for people who are holding the arms.
อ่ะ เด็กๆวางดินสอไว้ที่กระดาษก่อนค่ะ
Someone was holding the arm.
เอาดินสอวางไว้ที่กระดาษน้องมิ้น
If you have a picture, you can stand up and put it on the board. And put it on the board. Builder was number four. Number four. I swapped it with the clown. Builder's number four. And clown's number three. Yeah. Builder's number four. Nice. Good. Doctor. I think doctor's number five.
เด็กๆ มองนะว่าเพื่อนปิดถูกหรือเปล่า
Doctor's number five. Builder. Builder.
เย้อ่ะปรบมือ
Clown, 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 clown. Farmer.
ใช่ไหมคะ
นะ จับดินสอขึ้นมาตรงๆปิดแมสทุกคนค่ะใครเปิดแมสอยู่ปิดค่ะ คัตเตอร์พับครึ่งกระดาษทำยังไงการพับครึ่งกระดาษ อ่ะทบทวนหยุดหยุดหยุดแบบนี้ไม่ถูกแล้วเนี่ยคิรินอ่ะน้องมองทุกคน look at me มองคุณครูค่ะ การพับครึ่งกระดาษ พับ มุม เข้ามาชนมุมด้านในก่อน ใครนอนเรียน แสดงว่าอยู่บ้านนี้ไม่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 ฝึกเขียนฝึกอ่านกันเลยคนที่นอนเรียนเนี่ย
O L E O O L E O แก่แล้วแก่แล้วครูอะแก่ L E O
Face first.
แก่แก่แล้วแก่แล้ว
Face first.
Only Only O N L Y only O
O N L Y.
ก็นั่งดีๆแล้วนั่นแหละ
ยิ้มไหวทักทายสวัสดี